เมื่อท่านเห็นผีแล้วท่านถามว่าเชื่อหรือยังท่านบอกว่าเชื่อก็เลยกราบท่านแล้วก็บอกว่าเชื่อแล้วก็รับ เมื่อต่อไปก็ได้เรียนถามท่านว่า ผีไม่เห็นแล้วครับแต่กระผมอยากจะเห็นสวรรค์ เพราะนรกก็เคยเห็นมาแล้วในการตายวาระที่สอง ท่านก็ยิ้มบอกฉันทราบแล้ว อยากจะเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกอยากจะทราบว่าสวรรค์มีจริงไหมพรหมโลกมีจริงไหมท่านยิ้มแล้วก็ตอบว่ามีหลาน มีแน่สวรรค์มีจริงนรกมีจริงนอกจากสวรรค์และนรก นอกจากพรหมโลกก็ยังมีอีกถามว่าอะไร ท่านสื่อปณิธาน ถามว่าทุกอย่างในหลวงพ่อเห็นจริงๆเลยครับ ท่านสมณะกำแพงเพชรหันมาถลึงตา หลวงพ่อปานท่านจำเรียงดูกรมการกำแพงเพชรแล้วท่านรู้อุปนิสัยของท่านท่านเป็นคนเจ้าระเบียบ ท่านก็บอกว่าเสด็จให้ผมปล่อยให้เด็กผู้ชาอาชญาศัยคนนี้เป็นคนฉลาด ท่านก็หันมาบอกว่ามีจริงนั่นฉันก็เห็น นรกนี่ฉันไปเที่ยวเป็นปกติเที่ยวทุกขุมเมืองนรกดินแดนเปรตดินแดนอสุรกาย สวรรค์นี่เที่ยวทุกชั้นพรหมโลกฉันเที่ยวได้ทุกชั้นฉันพูดกับเทวดาได้ทุกองค์พูดกับพรหมได้ทุกองค์ นอกจากนั้นฉันยังเห็นนิพพานด้วย ก็เรียนถามท่านว่าเล่ากับผมก็อยากจะเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นนิพพานครับ ขอเรื่องพ่อโปรด คำถามว่าใครบ้างที่ต้องการอยู่เห็นแบบนั้นทุกคนยกมือ ท่านก็เลยบอกว่า อ่าเมื่อต้องการอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ฉันจะให้เห็นได้ สวรรค์นะหรือพรหมโลกหรือนิพพานฉันให้เห็นได้แต่ว่าเธอต้องเชื่อฉันนะ ฉันสอนอะไรให้เธอแล้วเธอต้องปฏิบัติตามคำอาจารย์อย่างโง่ๆนะอย่าเป็นคนอวดฉลาด ถ้าคนใดอวดฉลาดคนนั้นไม่สามารถจะเห็นได้ไม่สามารถจะไปได้แต่ใครทำปฏิบัติตามคำสั่งสอนของอาจารย์อย่างโง่ๆคนนั้นจะไปได้ถามว่าเพราะอะไรถึงได้ทำตนอย่างโง่ๆท่านก็ตอบว่าเพราะอารมณ์จิตเป็นสมาธิถ้าทำไปแล้วนอกลู่นอกทางจิตสายไส้จะรู้จริงๆอารมณ์ของจิตฟุ้งซ่านเขาเรียกอุทธัจจะกุกุจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ทรงอยู่ในสมาธิ จิตที่ดีที่รับผลปฏิบัติได้ดีก็ต้องปฏิบัติตามแบบโง่ๆคือหมายความว่าทำตามคำอาจารย์สอนทุกอย่างถ้าอารมณ์นี้ยังไม่ถึงอันดับนั้นเราจะไม่เปลี่ยนแปลงเราจะไม่คิดอะไรเป็นอย่างอื่น รับว่าปฏิบัติได้ ก็ขอเรียนกับท่าน ต้องบวชพระจึงจะเรียนได้ เอาแล้วบอกว่าต้องบวชพระก็รู้สึกอึ้ง อั้นตันใจจิตใจเวลานั้นอยากจะบวช ซึ่งท่านแม่ทัพ